เช้าวันนี้เราก็กำลังปรับแต่ง กระถางดอกไม้นะคะ กับปรับแต่งกระถางดอกไม้ที่จะ เอาไปประดับตาม สวน เอาดินใส่อีกไหมคุณลุงหรือว่าจะใส่แต่ขี้วัว
ขึ้นหนา
อะไร
ต้นไม้อยู่นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรุ่นนี้วายเดี๋ยวรุ่นใหม่มันก็จะ ขึ้นมาเห็นไหมมันมีหลายรุ่นน่ะที่มีดอกก็ นะกำลังจะวายแล้วแต่ที่อันมีใหม่ก็เกิดขึ้นแล้วก็อันเล็กๆก็ยัง ไล่กันมาคุณลุงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฟางเราอยู่ในเมื่อวานนี้ อุ้ยนี่ลืมอะไรรู้ไหมเมื่อวานลืมซื้อฟางเดี๋ยวจะไปเอาตรงนี้นิดนึงมาให้โอ้นี่ตรงนี้ก็น่าจะมี เอามัดให้หน่อยค่ะ น้องกังฟู สนใจอะไรทำไมไม่ไปเล่นกับพี่กับน้องเจ้าฮะ ต้องใส่น้ำก่อนมันจึงจะไม่แห้ง คุณลุงพอได้ชูอันนี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวโดนน้ำมันก็จะ ปักได้ ทั้งหมดเลยนี่เรียกค่ะคุณลุง ชูไว้นิดนึงแต่อย่ามัดแน่นนะคะ นี่นะคะ สำเร็จไปอีกแล้วหนึ่งโอ้ มันอยู่ในลักษณะที่คุณลุงอย่าแน่นนะนะ แค่ชูไว้ไม่ให้ล้มเท่านั้นเอง กังฟูมาอีกแล้วกังฟูนี่สนใจมากเลยนะ สนใจมากเลยว่าทำอะไร เอ๊ะน้องกังฟูแค่สนใจนะลูกคุณลุงเอามาทางนี้ค่ะมาทางนี้ น้องกังฟูแค่สนใจนะครับ ชบาโคมไฟวะนะ
มันก็ลงนี่ก็ได้
คะ ชบาเหรอ
บ่ซั่นก็ลงหัน แทรก
เอาคุณลุงก็ได้
หรือแทรกลงนี่ก็ได้มัน
ไม่ใช่ค่ะคุณลุงอันนี้คือกุหลาบเอาออกมาก่อนเอาชบาออกมาก่อนเร็ว จะเอาลงดิน
บ่ซั่นก็มาลงน้ำหมู่
ไม่ค่ะคุณลุงชบามันก็คือมันจะต้นใหญ่ไปในวันข้างหน้าเอาไว้ก่อน วางไว้ก่อนคุณลุงแต่วางไว้ข้างนอก คือวันนี้ป้าทำอย่าง เร่งรีบมากเลย คุณลุงก็จะไม่ค่อยเข้าใจ เท่าไหร่นะคะว่าป้าจะทำยังไงก็ต้องบอกกัน ป้าต้องรีบทำให้เสร็จเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็ออกไปทำงานแล้ว เมื่อวานนี้เสียมใช้อยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่
นั่นแหละเอามาเลยขุดเลย เดี๋ยวนะน้องกังฟู น้องกังฟูทำไมน้องชอบ อุ๊ย ทำไมน้องชอบมากวนยายเลยกวนตาเลยไปลูกไปไปเดี๋ยวยายจะจี้เลยนี่ไปเลยไปไปกังฟู กังฟูไปเลยไปโอ้ยสนใจมากเลย กังฟูเนี่ยสนใจมากเลยว่ายายจะทำอะไรนี่ กังฟู น้องกังฟูเขาก็จะสนใจมากเลยว่าดายจะทำอะไรเนี่ย เมื่อวานนี้ไปดูต้นไม้หายากมากเลยนะคะกุหลาบหาทั้งตลาดก็ไม่มีเลยนะคะคือมันไม่ใช่ฤดูกาลของมันอะ ได้มานิดหน่อยแต่ว่าดอกก็ไม่รู้จะไว เร็วๆไหม ดอกก็อาจจะวายเร็วๆ โอเคมันจะโดนกล้องล้มถอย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  ได้มานิดหน่อยนะคะได้มานิดเดี๋ยวคุณลุงปลูกข้างในก่อนพอปลูกต้นข้างในก่อนแล้วก็ออกมาข้างนอกมันจะบ่โดนกัน ตอนนี้ ตอนซื้อมาตอนนั้นเยอะมากเลยนะคะ กุหลาบวาเลนไทน์ตอนวาเลนไทน์ซื้อมาเยอะมากเลยแต่ว่าปรากฏว่า เอาวางตั้งไว้เฉยๆแล้วก็เอาก้นออกนะคะหนีบถุงตรงก้นออกนะคะตอนนั้นก็วางไว้นึกว่ามันจะเดินนึกว่ารากจะเดินลงไปได้เอง ปรากฏว่าไม่ยอมเดินลงไปแห้งตายหมดเลยนะคะ <coughs> ตอนนั้นนะคะเยอะมากเลยซื้อมา ปรากฏว่าแห้งตายหมดเลยหวังว่าวันนี้มันจะยังอยู่นะจ๊ะ หวังว่าวันนี้จะอยู่เด้อ ดินมันแน่นนะคุณลุงเนาะ ดินมันแน่นเกินไปแล้วมันก็ รากมันก็อย่างลึกลงไปไม่ได้นะคะอย่างรากลงเอ๊ะทำไมวันนี้เสียงไม่มีเลยอะ เสียงแหบเสียงแห้งมากเลย ขุดลึกให้มันกลบอันนี้ได้เลยค่ะเนี่ยมันจะได้ช่วยรากอย่าง เด็กๆก็สนุกมากเลยแต่อย่ามาใกล้ดอกไม้ของยายเด้อ กัด พลุนกระจุดกระจัดกระจายไปเยอะแล้วเด้อเนี่ย
ระวังที่ต้นกัน
สองค่ะสอง ต้น <coughs> อะไรกันเนี่ยเสียงเป็นอุปสรรคมากเลยวันนี้ <coughs> คือสองต้นเดียวมันมองไม่เห็น เพราะว่ามัน ดอกก็ไม่รู้จะวายวันไหนเห็นไหม ดอกเหลือนิดเดียว เราจะเอาดินอะไรมาใส่คะนี่คุณ
เอาดิน ปลูก
เนาะเอาดินปลูกมากลบเพราะว่ามัน ดินมันแน่น โอ้โหมันแน่น ไม่เป็นไร ปล่อยมันไปเลย แล้วอีกต้นหนึ่งล่ะ
คนมันอยู่ข้างนอก
ยุงตัวน้อยเยอะเลยไม่ได้ทายากันยุงไม่โดนแต่เช้าเลย คันเหมือนปอยโดนวันนั้นน่ะ วันนั้นปอยก็โดน มันอะไรเสียงดังเหมือนมีรากไม้คุณลุง อาจจะเป็นตอเก่าของกุหลาบเอาออกเลยตอเก่า เดี๋ยวดิฉันเอาน้ำหยอดอันนี้มัน เหี่ยวเยอะแล้ว อ้าว อ้าวรั่วอยู่นี่
นี่ยัง
อันนี้มันรั่ว
เอานะเอามัน
ปลายน้ำอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเด็กๆไปเลยอย่ามาใกล้เด้อ ไปอย่ามาใกล้ต้นไม้ของยายเมื่อวานนี้ฝนเหมือนจะตกแต่มันก็ไม่ตกเห็นไหม อยากล้มกับต้นยาย มันทำให้เราไม่ได้ทำงาน มันทำให้เราไม่ได้ทำงานเฉยๆ มันไม่ตก เช้ามากแล้ว เดี๋ยวก็จะมาเก็บกระถางที่ออกดอกอีกด้วย ต้นไม้นี่นะ เอ้า อันนี้ไม่ได้เอานั่นใส่แล้วใช่ไหม ดอกเขาพรรษาเนี่ยเอาคุณใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่
งามงามงามนะคะเติบโตเติบโต โอ้โหเหี่ยวหมดเลย มันน่าจะต้องได้รดน้ำ หมดแล้วเนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่ได้เอาต้นไม้ออกเลย เพียงที่ มองดูทำไมสุดท้
สิเอา ฝุ่นใส่หรือสิเอาอันนี้
ค่ะ
ดินพ่ออยู่
เอาไอ้นั่นเลยคุณลุงเอาไอ้นั่นมากบเลยไม่ต้องเอาดินไม่ต้องอย่าเพิ่งเอาดิน
บ่เดี๋ยวฝุ่นนะ
เออค่ะค่ะใช่ค่ะ ผมกบเลยค่ะ เราให้มีฝุ่นมาขาดปุ๋ยนานแล้วขอปุ๋ยใส่เลย คุณลุง มีมีดมีไอ้นั่นทำอันนี้ให้หน่อย หมามันกัดสายยางมันติดน้ำไม่ได้เลย ต้องแข่งเลย ทำไม มันหายหมดแบบนี้เนาะเสียงแหบมากเลย อะไรนะคะคุณลุง
ใส่นี่สองต้นหรือใส่ในอีกต้นหนึ่ง
เอาทางในต้นหนึ่งแล้วก็นี้ต้นหนึ่ง กระถางมันต้องไปตามกระถางอันนี้มันเล็กอันนั้นมันใหญ่แต่ข้างในมันก็เหมือนกับจะรอดไม่รอดก็เอาไปใส่อีกอันหนึ่งแซม ก็ได้มาแค่นี้เอง หายากมากเลยไม่มีเลย เดี๋ยวจะต้อง <coughs> แล้วจะกู้นี่กรรไกรไปไหนเนาะ เออใช่คุณลุงเอากรรไกรไปไหม
ไม่ใช่ แต่ว่า
กรรไกรจะใช้ได้ไหมถ้าไม่ใช่ มีด ลองดู ตอนนี้มันโดนน้องหมากัดนะคะป้าก็เลยใช้กรรไกรนี้หนีบออก
อะไรมาปาดนะ
อ้ายไม่มีแว่นตาก็เลยไม่รู้เลย